เส้นทางของความสำเร็จและความสมหวังของใครหลายๆคน อาจจะต้องใช้แรงกาย แรงใจ ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง คุณเรนูเฉกแสงทอง ปัจจุบันเจ้าของกิจการค้าแห้วทั้งปลีกและส่ง ณ ตลาดสี่มุมเมืองรังสิต อดีตเธอผู้เคยผ่านความยากลำบากของการทำอาชีพเกษตรกรทำนาแห้วมากว่า 30 ปี อาชีพทำนาแห้ว เก็บเกี่ยวแห้ว หรืองมแห้ว เป็นอาชีพที่ต้องเอาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน ต้องอดทนต่อความเหนื่อยยากและเมื่อยล้า เพราะต้องออกเก็บเกี่ยวกันตั้งแต่เช้ามืด กว่าจะได้เงินหรือค่าจ้างก็เพียงวันละ 10 บาทถึง 20 บาทเท่านั้น หรือผลผลิตของการทำนาแห้ว ซึ่งกว่าจะได้เก็บเกี่ยว ก็ต้องใช้ระยะเวลายาวนานกว่า 7 เดือน ถึงจะนำแห้วมาแปรรูปเพื่อส่งขายได้ และผลกำไรที่ได้ก็ไม่มากนัก คุ้มทุนบ้าง ขาดทุนบ้าง ด้วยความที่อยากมีฐานะที่มั่นคง และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คุณเรนูจึงหันมายึดอาชีพค้าขายแห้ว โดยนำแห้วมาจากบ้านเกิดของเธอ คือที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี นำไปส่งขายที่ตลาดสี่มุมเมืองรังสิต โดยมุ่งหวังว่าการขายแห้วจะทำให้ชีวิตและฐานะทางครอบครัวของเธอดีขึ้น
ก็มาจากสุพรรณก็มาขายแห้วที่กรุงเทพก็แรกๆเลยก็ขับรถมาเองไปกลับพอไปกลับจากสุพรรณจนก็ลำบากมากไงขายได้ไม่มากขายได้แค่ประมาณวันนะ40-50 โล แล้วก็ค่อยๆขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างก็มาเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วทีหลังก็มีแผงประจำพอเขาให้แผงประจำเราเราก็อยู่ที่ตลาดแล้ว ก็ไม่ต้องไปกลับแล้วจะถามว่าลำบากไหมก็ลำบากก็กินนอนอยู่ที่ตรงนั้นสภาพร้านตอนนั้นเหลือก็กางเต็นท์เต็นท์ก็ไม่ได้มีอะไรมีเต็นท์เปล่าๆอย่างเงี้ยส่วน ที่เราจะนอนก็คือแค่ไม้เก่าๆอาก็มากางแล้วก็นอนทำเองทุกอย่าง คือต้มแห้วทำแห้วขายแห้วดิบตักแห้วกอกแห้วทุกอย่างอาก็ต้องทำเองแล้วเสร็จแล้วพอตลาดก็จะย้ายเรื่อยเขาก็จะจัดให้โดยที่ร้านเราอยู่ตรงท้ายตลาดคือแบบหน้าร้านเราน่ะจะเป็นกองขยะสำหรับตลาดเนี่ยเอาขยะมาทิ้งซึ่งการขายกันเราก็คือเราขายขนมมันก็ลำบากอยู่แล้วไงก็จะขายได้ยิ่งมาเห็นเราอยู่ในสภาพนี้ก็ยิ่งลำบากมากแต่เราก็ต้องทนไงความลำบากอันนั้นก็คือบางทีนอนเนี่ยมันก็มีถุงปลิวมาอะไรปลิวมาเปื้อนเนื้อเปื้อนตัวนอนขี้เกลือขึ้น ก็ต้องอยู่ให้ได้อะอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็โดนเขาแกล้งร้านที่เขาขายสินค้าเหมือนกันเขาก็ ไม่แบบว่าไงล่ะเขาก็จะแกล้งให้เราอยู่ไม่ได้ทุกกิโลที่เราขายเขาก็จะมาคอยเฝ้าอาใครซื้ออาไปเขาก็จะเอาคนมาตามไปอย่างเราขายโลละ20 บาทเขาก็จะบอกให้ไปซื้อเขาแค่15 บาทเพื่อมาตัดราคาเพื่อให้เราอยู่ไม่ได้ให้เราขายไม่ได้ แต่อาก็ต้องทนอยู่ให้ได้ไงเพราะว่าถ้าเราไปว่าเขาทะเลาะกับเขาตลาดก็จะไม่ให้เราอยู่ ตลาดก็จะต้องคัดเราออกเพราะว่าเราเป็นคนใหม่เขาเป็นคนเก่า ตลาดก็ต้องคัดเราออกเราก็ต้องทนทุกอย่างที่เขาจะว่าประนามเราเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ยิ้มและพูดดีกับลูกค้า แล้วก็สินค้าก็ต้องสะอาด เขาก็สงสารอาไงเขาก็สงสารอาเขาก็จะมาซื้อคือขอให้ได้มาซื้ออาเนี่ยเขาก็ พอใจแล้วไง
อาชีพขายแห้วของคุณเรนูต้องฟันฝ่าอุปสรรคใช้ความอดทนทั้งแรงกายแรงใจ แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนที่สู้ชีวิต อัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส รักความสะอาด และที่สำคัญเป็นคนรักบุญ เธอจึงชอบชักชวนลูกค้าพูดคุยแต่เรื่องบุญ และยังทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ชักชวนลูกค้าและคนใกล้ชิดทำบุญมาโดยตลอด จึงส่งผลให้มีลูกค้าจำนวนเพิ่มมากขึ้น และมียอดขายที่ดีขึ้น จากที่เคยขายได้ 40-50 กิโลกรัม ก็ขยับขึ้นเป็น 100 กิโลกรัมต่อวัน และด้วยความที่เธอเป็นคนรักบุญนี่เอง เธอจึงสั่งสมบุญไม่เคยขาด จาก 10 บาท 20 บาท ก็ทำบุญเพิ่มเป็นหลักร้อย หลักพัน และก้าวสู่หลักแสนแรกในชีวิต
ก็ต้องบอกว่าทีแรกน่ะไม่ได้ตั้งใจจะทำแสนก่อนแต่ได้ยินเขาคุยกันก็ได้ยินเขาคุยกันว่า เนี่ยยายสร้างวิหารหลวงปู่เนี่ยนะ ช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายช่วยพวกเราช่วยคนทั้งหลายให้รื้อสัตว์ขนสัตว์ให้รื้อผังจนแก่ทุกคนด้วย ก็คือไปได้ยินคำนี้มา ก็เลย ตัดสินใจว่าถึงเราจะได้รื้อผังจนของเราแล้วก็รื้อความลำบากยากจนที่เราเคยลำบากมาขอทำบุญอันนี้สักแสนหนึ่งแสนแรกในชีวิต ที่ได้ทำก็ปลื้มมากปลื้มมากเพราะว่าแสนแรกในชีวิตที่ เกิดมาไม่เคยทำบุญแสนหนึ่งทั้งที่ก็มีหนี้นะมีหนี้ตั้ง500,000แต่ถามว่าแต่อยากทำบุญสร้างวิหารหลวงปู่มากเลย แสนแรกที่ทำก็คือทำรวมกับพี่ชาย และพี่ชายก็ให้ไปขุดภูเขาทองคำที่วิหารหลวงปู่ก็คือจะปลื้มในบุญอันนี้มาก พอตั้งกระลำบุญแสนแรกอาก็เริ่มมีตังซื้อบ้าน มีตังซื้อบ้าน มีตังซื้อรถ และลูกค้าก็ เริ่มลูกค้ารายใหญ่ๆก็เริ่มเข้ามาหาอาแล้วไง คนนู้นมาสั่งคนนี้มาสั่งเริ่มขายดีวันหนึ่งก็เริ่มเป็นตันแล้ว โดยที่เขามาดูสินค้าเราเขาก็ถูกใจเลย เขาบอกว่าเนี่ยใช่เลยที่ผมจะต้องการที่ผมจะเอาแบบนี้เลย ใช้หนี้เขาหมดของก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ คือเราก็รู้ตัวว่าเรา เป็นเพ่อบุญไงบุญที่เราได้ทำแสนแรก
ด้วยอานุภาพของบุญและความเชื่อมั่นในผลบุญ จึงส่งผลให้คุณเรนูมียอดขายแห้วที่สูงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ชีวิตแม่ค้าขายแห้วเป็นอาชีพที่ต้องอยู่กับร้านเพื่อขายของตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุด รายได้ส่วนหนึ่งจากการค้าขายได้ถูกจัดสรรปันส่วนเพื่อนำมาสั่งสมบุญรายวัน เพราะเธอตระหนักถึงความยากจนและความยากลำบากที่ได้พบเจอ ไม่อยากเจออีกแล้วในชาตินี้ เธอจึงได้เก็บหอมรอมริบสั่งสมบุญไม่เคยขาด ทุกๆวันแม้จะต้องขายของ 24 ชั่วโมง แต่เธอก็จะแบ่งเวลาในการรักษาศีล เจริญภาวนา และหมั่นนึกถึงบุญที่เคยสั่งสมมาตลอดไม่เคยขาด ทุกๆวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่ค้าขายดีที่สุด แต่คุณเรนูกลับสละเวลาช่วงเวลาขายดีนี้ เข้าวัดเพื่อสั่งสมบุญด้วยความคิดที่ว่า ถ้าเรามัวแต่ขายของทั้งวัน 24 ชั่วโมง เราก็จะไม่มีโอกาสไปวัดเลย เกิดมาก็ตายฟรี เราจะไม่ได้บุญติดตัวไปเลย ดังนั้นเธอจึงเข้าวัดสั่งสมบุญทุกๆวันอาทิตย์ และงานบุญใหญ่เป็นประจำ
พอใจเราหยุดนิ่ง นั่งเบาสบาย
เมื่อก่อนนั่งขายของทั้งวัน 24 ชั่วโมง ทำแบบนี้นะไม่มีเวลาไปสวดมนต์ไหว้พระนะ มีแต่เวลาขายของ มีแต่เวลาทำมาหากิน คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะต้องทำมาหากิน ถึงนึกถึงบุญก็น้อย แต่พอมาอาทำอย่างเงี้ย คือมีแต่เวลาที่ว่าวันอาทิตย์ก็ไปทำบุญ เวลาเช้าขึ้นก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ คือทำบุญเป็นหลัก ต้องบอกว่าขายของนี่ เป็นงานอดิเรกสำรองแล้ว ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วคือมันก็มีคนที่ทำแทนเราได้ไง เดี๋ยวนี้ต้องพูดว่าขี้เกียจจะไปนั่งขายของแล้วแต่มานั่งทำบุญ มันทำไมได้มากกว่าเดิม บุญเนี่ยทำให้อาเนี่ยสวนกระแสเศรษฐกิจเขาขายกันไม่ดีแต่อาขายดียอดขายดีขึ้นทุกวันทุกวันลูกค้ามาเล่าให้ฟังว่าเอาแห้วไปเนี่ย มันขายดีมากคนก็ติดยี่ห้อติดแบรนด์ว่าต้องแห้วเรนูต้องแห้วเรนูถ้าไม่แห้วเรนูก็ขายไม่ออก เขาขายไม่ได้ บางทีถุงเนี่ยโรงงานเขาผลิตให้เราไม่ทันพอผลิตให้เราไม่ทันเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีตาติดไปที่ข้างถุงเขาก็บอกว่าขายไม่ได้ถ้าไม่มีชื่อไม่มีแบรนด์เรนูไม่มีแห้วเรนูเนี่ยขายไม่ได้ ถ้าอย่างอื่นนี่มันแห้วหมด แต่ถ้าเอาแห้วเรนูไปแล้วมันขายแล้วมันสมหวัง ถามว่า มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเราก็มานั่งคิดดูก็เพราะเราทำบุญไง เรายิ่งทำมันก็ยิ่งได้ยิ่งทำมันก็ยิ่งสมหวัง
แล้วเถ้าแก่ก็รู้สึกสบายขึ้นเยอะอะไม่เคยเห็นออกมาทำงานเลย <laughs> แล้วลูกน้องก็ขายได้ขายดีทั้งวันทั้งคืนขายได้ตลอดร้านเจ๊เรนูนะไม่ต้องมาขายก็ขายได้อะร้านเขาอะ เขามีบุญเยอะไงเขาทำบุญเยอะ <laughs>
ก็ขายกันดีเรื่อยอ่ะขนาดน้ำท่วมคนก็มาซื้อกันเยอะ ไม่ได้หยุดเลยอ่ะ พวกเราก็นั่งทำลูกเผือกนั่งมองยังอิจฉาเลยโอ๊ยเขาขายดีเว้ยเถ้าแก่เขาไปไหนวะเนี่ยมีแต่ลูกน้องอยู่ร้านกันแต่ของขายไม่ได้หยุดเลย
จากการที่คุณเรนูเชื่อมั่นในบุญ สั่งสมบุญมาโดยตลอด และไม่เคยขาดการรักษาศีลเจริญภาวนา หมั่นนึกถึงบุญที่ได้กระทำมานี่เอง จึงส่งผลให้ยอดขายแห้วของเธอ สูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างน่าอัศจรรย์ พลิกชีวิตที่เคยขายได้เพียงไม่กี่สิบกิโลกรัม เพิ่มเป็นหลักร้อย และก้าวสู่หลักพันกิโลกรัม จนเธอสามารถเก็บหอมรอมริบเป็นประธานกฐิน 1 ล้านบาทแรกในชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์
หลวงพ่อก็บอกว่ามีบุญใหญ่กฐิน กฐินสร้างโมดุลซึ่งโมดุลนี่ก็คือสร้างหลังคาวิหารคดก็เลยตัดสินใจที่อยากจะทำบุญโมดุล 1M เสร็จแล้วอาก็ไปถอนเงินมา M1 เพื่อมาชั่งใจตัวเองเพราะเราเกิดมาเรายังไม่เคยทำบุญถึง 1M อาก็ เอามาใส่กระเป๋าแล้วก็มาอธิษฐานแล้วก็จะหิ้วไปนะหิ้วเงิน M1 เนี้ยไปตามวัดไปที่วัดนะเพื่อจะไปถวายหลวงพ่อแต่เราจะไปชั่งใจดูก่อนไง ว่าเราเสียดายเขาไหม M1 เนี้ย ถ้าเราใช้ไม่ดีเดี๋ยวมันก็หมดแป๊บเดียวเงินอันเนี้ยแต่อาก็คิดว่าถ้าเราทำบุญกับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเอาไปทำทุกๆบุญเนี่ยมันได้บุญมหาศาลนะเราได้บุญมหาศาลเนี่ยทรัพย์ 1M ของเรานี่โอ้โหหลวงพ่อไปทำบุญอะไรเราก็ได้บุญกับหลวงพ่อทุกอย่างแล้วเราก็ได้โมทนาบุญอาก็คิดอย่างนี้ไง คิดว่าเราก็ได้ทำบุญได้บุญตรงนี้มากมายมหาศาลมากกว่าที่จะอยู่กับเรา พอถวายเงินปัจจัยหลวงพ่อหมดไปแล้วถามว่า ทรัพย์ มันก็ยิ่งมามากกว่าเดิมโดยที่เราก็ไม่คิดว่า ทั้งที่เราทำบุญใจทำบุญเราก็ทำบุญหมดตัวหมดบัญชีเหมือนกับคนอื่นที่เขาทำกันนะ แต่ทันไม่ทันอะไรทรัพย์ก็มาเหมือน มากกว่าเดิมอีกจากอาขายได้เคยวันละตันนะเดี๋ยวนี้อาขายได้วันละ2 ตัน อาก็ขายได้มากขึ้น ทำให้อาขายดีขึ้นอาก็นึกถึงอานุภาพบุญว่าโอ้เนี่ยนะทำบุญแล้วมันดีอย่างนี้นะทำบุญแล้วมัน อานุภาพบุญก็ส่งผลให้เราได้ขายดีขึ้นเรื่อยๆเราก็มีปัจจัยที่จะทำบุญได้มากขึ้นเรื่อยๆ คือบุญหลวงพ่อทุกๆบุญทีนี้อาก็จะเริ่มทำได้แหละ ทำได้ทุกๆบุญไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรอาก็จะทำได้หล่อทองหลวงปู่เนี่ยมารุ่นหลังนี่อาก็ได้ทำองค์แล้วเป็นเอ็ม ทุกองค์จนมาองค์ที่7องค์ที่7เนี่ยอาได้ทำถึงได้ 3M ตั้งแต่อาทำ 3M นี่โอ้โหอาขายพุ่งขึ้นมา ยอดมันพุ่งขึ้นมา3 ตัน 3 ตันและอาก็ได้ซื้อแห้วในราคาที่จะถูกกว่าเดิม มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่อาก็มีแหล่งที่จะซื้อได้ถูกกว่าเดิมไงทำเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักหมด ไม่ใช่ว่าจะหมดนะทำแค่ 3M พอมามีบุญหลวงพ่อ สร้างอาคารบุญรักษา อาก็มีตังทำเป็น MM อีก คือไม่ว่าจะบุญอะไรที่หลวงพ่อบอกมาอาก็มีตังทำเป็น MM ทุกบุญ มากฐินปีนี้ อาก็ดีใจมากเลยนะอาก็รีบตั้งใจทำก็คือทำไปแล้ว 2M แต่พอหลวงพ่อบอกบุญว่ามีการหล่อทองหลวงปู่องค์ที่8พอได้ทราบข่าวองค์ที่8อาก็ทำเลย1 กิโล เพราะว่า คือที่เคยทำมาแล้วตลอดเนี่ยบุญที่ทำกับหลวงปู่เนี่ย มันมาอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้นไงคือแบบว่าทำแล้วยิ่งทำก็ยิ่งมียิ่งทำก็ยิ่งมีคือนึกถึงอานุภาพบุญของหลวงปู่ถ้าทำแล้วนึกถึงบุญเนี่ยมันจะไม่มีการรู้จักหมดจากสิ้นคือก็อยากทำอีกคือถ้าให้หลวงพ่อบอกว่าให้มาทำอีกกี่องค์กี่องค์อาก็จะทำ และดีใจแล้วก็อยากทำและทุกๆบุญที่หลวงพ่อให้ อาก็จะทำเพราะว่าทำบุญแล้วเนี่ยไม่เคยแห้วอาขายแห้วนะแต่ทำบุญไม่เคยแห้ว มีจะทำบุญแล้วมีจะสมหวังสมหวังสมหวังตลอด เชื่อมั่นในบุญ 100% เลย เชื่อมั่นในบุญเต็ม 100% เลยว่าถ้าไม่ใช่บุญแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเพราะว่า ตัวเราก็แค่นี้ทำเมื่อสมัยก่อนทำมาหากินมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปขยันทำทุกอย่างทำทั้งวันทั้งคืนมันก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนี้ไงแต่พอเรามาทำบุญมากขึ้น เงินกลับมันมากขึ้นไง ทำบุญแล้วไม่มีแห้วทำบุญยิ่งทำก็ยิ่งสมหวังดังนั้นเชื่อมั่นในบุญไม่มีวันแห้ว
จากสาวเกษตรกรทำนาแห้วธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก้าวสู่แม่ค้าขายส่งแห้วตลาดสี่มุมเมืองรังสิตที่ขายดีตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยใจที่ทุ่มเทและเชื่อมั่นในบุญดำรงตนและยึดมั่นอยู่ในทาน ศีล ภาวนาอยู่เป็นนิจ ทำบุญทุกๆบุญด้วยใจที่ศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์อย่างเต็มที่เต็มกำลังและเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับการสร้างบารมี ด้วยอานุภาพแห่งบุญจึงได้ส่งผลให้คุณเรณูเฉกแสงทองแม่ค้าขายแห้วได้พบเจอกับตัวเองว่าการทำบุญยิ่งทำก็ยิ่งมี ยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งทำก็ยิ่งสมหวัง ดังนั้นเชื่อมั่นในบุญไม่มีวันแห้วเชื่อมั่นในบุญมีแต่สมหวัง